คณะอนุกรรมการตัดสินการประกวดจังหวัดและชมรม TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศ ลงพื้นที่ติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานตามโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดตากค่ะ
คณะอนุกรรมการตัดสินการประกวดจังหวัดและชมรม TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศ นำโดย นางสาวศศิธร อินทกุล ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนและคณะ ลงพื้นที่ เพื่อตรวจเยี่ยมติดตามและประเมินผลให้คะแนน การปฏิบัติงานตามโครงการ TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดตาก โดยมี นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายแพทย์จรัญจันทุมัตตุการ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สถานศึกษา สมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE จังหวัดตาก ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมกับนำเสนอผลการปฏิบัติงานความก้าวหน้า ของโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดตาก ณ ห้องประชุม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก ด้วยโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการประกวดผลงานจังหวัด อำเภอ ชมรม TO BE NUMBER ONE ประเภทต่างๆ ประจำปี 2563 ระดับพื้นที่ และการประกวดระดับประเทศ โดยจังหวัดตากได้เข้าร่วมประกวดกิจกรรมในโครงการ TO BE NUMBER ONE รอบคัดเลือกระดับภาคเหนือ และได้รับการคัดเลือกผ่านเข้าสู่การประกวดระดับประเทศ ทั้งนี้จังหวัดตากได้นำเสนอข้อมูลผลงาน เพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นในการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ให้มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งการดำเนินงานขยายเครือข่ายสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE การสร้าง The Trainer TO BE NUMBER ONE เพื่อพัฒนาศักยภาพของเครือข่ายให้เป็นต้นแบบ และการจัดตั้งขยายจำนวนศูนย์การเรียนรู้ TO BE NUMBER ONE เพื่อให้เด็กและเยาวชน ได้มีกิจกรรมสร้างสุขและเห็นคุณค่าของตนเอง พร้อมทั้งนำเสนอผลงานนวัตกรรมโครงการ TO BE NUMBER ONE ที่ได้ดำเนินการในปี 2563 ซึ่งจากการดำเนินงานทั้งหมดทำให้ปัจจุบันจังหวัดตากมีสมาชิกเครือข่ายเพิ่มมากขึ้น